วันนี้วันที่สิบสามมิถุนายน มีมี่มาฝึกขับรถที่ ลานจอดรถบ้านเพื่อนโฮมสเตย์รีสอร์ทนะคะ ตอนนี้รถก็หมุนเวียนในสนาม <laughs> ลานจอดรถไปก่อน เดี๋ยวค่อยออกถนนใหญ่ ตอนนี้ได้คล่องแล้วนะคะ คล่องแล้วนะคะ วนไปวนมาคล่องแล้วค่ะ พรุ่งนี้เห็นบอกจะไปซื้อรถป้ายแดงว่านะ ตอนนี้คุณครูได้ลงจากรถแล้วนะคะ ตอนนี้ หัดขับคนเดียวแล้วนะคะ นั่งคนเดียวขับคนเดียว
รถคอยดูรถด้วยคอยโบกรถด้วย
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ จอดก่อนออกถนน จอดมองซ้ายมองขวาก่อนออกถนน ไม่มีรถก็เลี้ยวได้เลย เก่งมาก ตอนนี้อยู่ในรถคนเดียวนะคะ กลัวอะไรกับแมลง อาจารย์คุมอยู่ด้านนอกค่ะ อาจารย์
พยายามดูล็อกไปเลย ชนชน